นั่นเป็นไปไม่ได้ ทำไมเขาอยากให้ไวภาวีไปหาเขาในห้อง เขาไม่เคยให้ฉันเข้าไปในห้องของเขาเลย
ท่านคะ จากการยืนกรานของลูกสะใภ้ฉัน ฉันต้องเลื่อนงานแต่งออกไปวันหนึ่ง ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ ว่าช่วงไหนของวันนั้นเป็นฤกษ์ที่ดี
ได้สิ ดวงของทั้งสองคนอยู่ไหนล่ะ
นี่เป็นดวงของวินายักษ์ค่ะ นี่กันตา มีดวงของไวภาวีไหม
นี่ค่ะ
นี่ปราจี ช่วยส่งดวงมาให้หน่อย
ได้ค่ะป้า และตอนนี้ปราจี จะต้องรับใช้นางไวภาวี ส่งดวงมาค่ะ
วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกา
นี่มันวิเศษไปเลย วันเกิดเธอคือ สิบเอ็ด พฤศจิกายน กุรี นี่เป็นวันที่น่าสนใจว่ามะ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด
ปราจี เอาดวงไปให้กับนักบวชสิ
ค่ะ
คุณนายครับฤกษ์ดีมีแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเริ่มตอนบ่ายสองครึ่งวันมะรืนเป็นฤกษ์ที่สำคัญที่สุดสำหรับวินายักษ์และก็ไวภาวีที่จะแต่งงานกันนอกนั้นก็ไม่มีฤกษ์ดีแล้ว
เอาละงั้น วินายักษ์กับไวภาวีจะแต่งงานกันตอนบ่ายสองครึ่งวันมะรืนนี้ แบบนี้ดีไหม ดีค่ะ ไวภาวี คิดไว้แล้วหรือยังว่าจะออกแบบสร้อยมงคลสูตรยังไง ค่ะ ดินิสคะ คุณน่ะเป็นคนออกแบบแหวนมั่นของเราน่ะ คุณพอจะมีตัวอย่างไหมคะ
คุณนายครับผมมีตัวอย่างจากสาขาคาเฟ่พาเรตมาให้คุณแล้วล่ะครับคุณนายครับ
เยี่ยมเลย
คุณนายกุณทราคะ เออคุณวินอยากให้ไวภาวีไปพบเขาที่ห้อง
อะไรนะ ขอบคุณองคเนศ ฉันว่าในที่สุดลูกชายฉันก็คิดได้ ดูเหมือนวินายักษ์จะฟังคำพูดของฉันแล้ว ไวภาวี รีบเลือกสร้อยมงคลสูตรนะ ทำพิธีบูชาสร้อยมงคลสูตรแล้วค่อยไปพบเขา โอเค ได้ค่ะ ดินิช ช่วยทำสร้อยมงคลสูตรให้เสร็จด้วย
จริงสิคะป้าทำไมเราต้องทำพิธีบูชาสร้อยมงคลสูตรล่ะ
ที่เราเรียกว่ามงคลสูตรซึ่งมาจากคำว่ามงคลหมายถึงฤกษ์งามยามดีและสูตรก็หมายถึงเส้นด้าย เส้นด้ายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักเชื่อใจมิตรภาพและครอบครัวและเมื่อคุณสมบัติทั้งหมดมาร้อยเรียงกันความสัมพันธ์ก็จะเบ่งบานและลูกประคำสีดำจะคุ้มครองทุกคนในครอบครัวด้วย
หนูไม่เคยรู้ถึงความหมายเลยค่ะ
จริงเหรอ ฉันเองก็ไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเข้ามาทำพิธีให้เสร็จ
เริ่มนะ แต้มผงสินทูได้ เลือกดอกไม้สิ
ฤทธี เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงดูกระวนกระวายฮะ เป็นเพราะวินายักษ์ให้ตามไวภาวีงั้นเหรอ
คือเออเออเออไม่ใช่นะคะ เอออ๋ออ๋อใช่ค่ะ เออคุณคุณก็รู้ว่าเป็นยังไง คุณก็รู้จักอารมณ์เขาดี ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ทำไมฉันถึง นึกถึงภาพตัวเองตอนทำพิธีด้วย
เข้ามาได้
วินายักษ์อย่าพบฉันเหรอคะ
ฉันอยากให้เธอรู้จักเขาเนี่ย นี่คือสิทธิ เป็นเพื่อนฉัน และความรักของฉัน เขาคือโลกของฉัน ฉันไม่ยอมให้ใครและ ฉันหมายถึงห้ามใครก็ตามเข้ามาในห้องนี้
ค่ะ
ยังมีอีกนะ ฉันไม่ต้องการให้เธอเข้ามาในห้องนี้เช่นเดียวกัน แต่ฉันยอมให้เธอเข้ามาที่นี่ ถ้าเกิดแม่ฉันอยากให้เธอเข้ามา
วินายักลูกทำแบบนี้ได้ยังไง ลูกห้ามไม่ให้ไวภาวีเข้ามาในห้องของลูกได้ยังไง เธอมีสิทธิ์ในฐานะภรรยาของลูก
แม่ขอให้ผมแต่งงานและผมก็เชื่อฟังแม่ แต่นี่มันไม่จำเป็นนี่ครับที่เวภาวีเนี่ย จะต้องมาอยู่ในห้องผม
ลูกสองคนกำลังจะแต่งงานกันแล้ว พวกลูกจะต้องอยู่ด้วยกันสิ แม่ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น เธอจะต้องอยู่ในห้องของลูกและนั่นคือคำขาด
แม่ไม่ฟังผมใช่ไหม งั้นก็ได้ ผมจะทำตามคำสั่งของแม่ แต่ผมมีเงื่อนไขหนึ่ง จะไม่มีใคร เอารูปของสิทธิลงจากผนังเด็ดขาด
ก็ได้ แม่จะปล่อยให้ลูกและไวภาวีได้ตัดสินใจ แต่ไวภาวีจะต้องอยู่กับลูกในห้อง แค่นั้น
ฉันถึงให้เธอมาที่นี่
ขอดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น เขาให้ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปในห้องได้ยังไง
ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ และฉันจะไม่มีวันเปลี่ยน อย่าแม้แต่จะคาดหวังให้ฉันเปลี่ยน จะไม่มีใครเอารูปของสิทธิ ออกไปจากห้องนี้ได้เด็ดขาด
คุณสอนให้ฉันรู้จักความรัก นี่คือวิหารที่คุณสร้างเพื่อสิทธิ และฉันไม่มีปัญหาที่จะอยู่ในห้องนี้กับคุณ และความรัก ที่คุณมีต่อสิทธิ ฉันประทับใจมาก
รูปของสิทธิไม่มีผลกับเธอเลยงั้นเหรอ ห้องนี้เต็มไปด้วยความทรงจำของสิทธิ แต่เธอไม่มีปัญหากับความรักที่วินมีให้ฉัน แม้แต่หลังจากที่รู้ว่าคู่หมั้นของเธอรักคนอื่น แต่ว่า เธอก็ยังใจเย็นอีกอย่างนั้นเหรอ
สิทธิ เธอสวยมากเลย ฉันพูดจริงๆนะคะ
ทำไมวีนุจับมือเธอ
เธอพูดถูก สิทธิสวยมาก แต่เขาไม่ได้ไปไหน เขายังอยู่ที่นี่ กับฉัน ยังอยู่ในหัวใจฉัน เออขอขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจับมือเธอน่ะ เอาเป็นว่า ห้ามเอาข้าวของของสิทธิออกไปจากที่ของมัน
ไม่ต้องห่วงค่ะวิน ฉันจะระวังไม่ให้ข้าวของ ของสิทธิ ต้องถูกทำลาย เพราะฉันอย่างแน่นอนค่ะ
ขอบใจนะ ที่เข้าใจความรู้สึกของฉันน่ะ
ฉันควรจะขอบคุณคุณ ที่คุณเห็นค่าความเป็นเพื่อนของเรา ฉันขอมอบอะไรให้คุณได้ไหม ของขวัญเล็กๆจากเพื่อน ได้โปรดอย่าปฏิเสธ ฉันไม่ได้ให้คุณในฐานะคู่หมั้น แต่ให้คุณในฐานะเพื่อน ถ้าคุณรับของขวัญชิ้นนี้ ฉันจะคิดว่า คุณยอมรับฉันเป็นเพื่อน
วีนุไม่มีวันรับของขวัญหรอก คอยดู เขาจะต้องวางมันลง